อีกหนึ่งเกมแอคชั่น RPG ในปีนี้ที่ทุกคนรอคอยจะเป็นเกมไหนไปไม่ได้นอกจาก Path of Exile 2 นั่นเอง สวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับผม BADZNEW หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะครับ วันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจของ Path of Exile 2 มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป็กและก็ซัมโอทำคลิปดีๆในช่องนี้กันต่อไป ถ้าเกิดว่าพวกคุณพร้อมกันแล้วก็ let's go Story เรื่องราวจะดำเนินต่อจาก Path of Exile ภาคแรกเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผ่านไปแล้ว 2 ทศวรรษหรือว่า 20 ปีนั่นเอง เราจะต้องออกเดินทางตามหา Seed of Corruption เพื่อที่จะหยุดยั้ง Cult of Ogrim แล้วความชั่วร้ายทั้งหลายลงซะ เนื้อเรื่องคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนหรือวุ่นวายมากมายนัก Content ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ Early Access นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าทาง dev เนี่ยเขาจัดมาให้แบบจุกๆ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 Act แต่ละ Act จะมีความยาวที่กำลังดี พ่วงมาด้วยความยาก 2 ระดับ นั่นก็คือ Normal และก็ Cruel นั่นเอง ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น การันตี Replay Value ด้วย End Game ที่แบบใหญ่มากต่อเนื่องแบบอีกไม่รู้จบเลยนะ ต่อท้ายอีกนิดนึงครับ แถมให้นะก็คือตัวเกมเนี่ยจะมีบอสกว่า 50 กว่าตัวเลยนะครับ ซึ่งจะมีpattern ในการโจมตีเนี่ยต่างกันออกไปประหนึ่งเกมแนว Souls เลยก็ว่าได้นั่นเอง เป็นไงล่ะ ว้าวเลยเนาะว้าวมากๆเลยนะครับ คลาสในช่วง Early Access นี้นะครับ คลาสที่เริ่มต้นที่จะเปิดให้เล่นกันก็จะมีทั้งหมด 6 คลาสครับ แต่ละตัวจะมีสไตล์การเล่นที่ต่างกันออกไปอย่างชัดเจนด้วยระบบ Ascendancy หรือคลาสย่อยแยกออกไปอีก คลาสละ 2 คลาสย่อยนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้มีทางเลือกในการเล่นกับตัวละครที่คุณชอบใน way ที่คุณต้องการ รองรับภาษาไทย ใช่ครับ Path of Exile 2 รองรับภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะตัวเกมเนี่ยขึ้นชื่อว่ามีระบบ build ที่ซับซ้อนกับค่า stat ที่มากหลาย ก็ต้องมารอดูกันครับว่าเขาจะแปลออกมาได้ดีมากน้อยเพียงใดกัน ฟรี ที่จริงแล้ว Path of Exile 2 เนี่ยมันเป็นเกมฟรีนะครับ ที่จะเล่นกันในวันที่ 7 ธันวานี้คือตัวเกมยังไม่เสร็จดี แต่ทีมผู้สร้างก็เปิดโอกาสให้เราเข้าไปเล่นก่อนได้ โดยราคาเข้าเนี่ยก็จะต่างกันไปตามแพลตฟอร์มที่ซื้อสำหรับสายฟรี ผมก็ไปหาข้อมูลมาให้แล้วครับ ไม่ต้องห่วง ตัว Early Access เนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 6 เดือนครับ ใครไม่รีบก็รอกันได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับกับข้อมูลที่คุณควรรู้ก่อนที่จะไปเล่น Path of Exile 2 กัน หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์แบบนี้ แล้วก็ภายในวันที่ 7 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ทางช่องเราจะไลฟ์สดนะครับ ใครที่อยากจะเห็น gameplay แล้วก็ลังเลว่าจะเข้า Early ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เข้ามาดูที่ช่องเราก่อนได้ ยังไงเจอกับผม BADZNEW ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ